สุญญตา โลกว่าง จิตว่าง พระพุทธเจ้าตรัสว่า โลกนี้ว่าง เพราะไม่มีสิ่งใดที่ควรถือว่าเป็นตัวตน หรือของตน เป็นตัวเรา หรือของเรา จิตที่ไม่ยึดถืออะไรว่าเป็นตัวตนของตน หรือกำลังไม่ยึดถืออะไรว่าเป็นตัวตนของตนนี้ ขอเรียกว่าจิตว่าง เพราะไม่มีคำอื่นที่ดีกว่านี้ มีคำอธิบายในธรรมปโชติกา ภาคหนึ่งว่า ราคะ โทสะ โมเหหิ สุญญตัตตา สุญญโต แปลว่า ชื่อว่าสุญญตา เพราะว่าว่างจากราคะ โทสะ โมหะ เพราะจิตในขณะนั้นประกอบด้วยปัญญาเห็นว่าโลกว่าง ด้วยเหตุนี้แหละ พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสสอนว่า จงมองดูโลกนี้โดยความเป็นของว่างอยู่เสมอ เหมือนอย่างทรงสอนโมคราช ในโสฬสปัญหาว่า สุญญโต โลกัง อเวกขัสสุ โมคราชะ สทา สโต ดูก่อนโมคราช เธอจงเป็นผู้มีสติ มองเห็นโลกโดยความเป็นของว่างอยู่เสมอไป เมื่อเห็นโลกโดยความเป็นของว่าง จิตก็ไม่มีความยึดถืออะไรด้วยอุปาทาน ความว่างอย่างนี้ของจิตเราเรียกว่าสุญญตา ฉะนั้นเราได้ใจความครั้งแรกว่าโลกนี้ว่าง เพราะว่างจากตัวตนของตน ได้ใจความถัดมาว่าจิตว่าง เพราะว่างจากราคะ โทสะ โมหะ โดยเหตุที่จิตนี้ได้มองเห็นว่าโลกนี้ว่าง ไม่มีอะไรที่ควรยึดถือว่าตัวตนของตน นี่คือความหมายของคำว่าสุญญตา พุทธทาสภิกขุ ที่มาธรรมบรรยายเรื่องสุญญตา หัวใจของพุทธศาสนา